ทีวีเคยออกหลายครั้งโยม บางคนก็เคยเห็นในทีวีแต่ไม่เคยเจอตัวจริง วันนี้จะได้เจอตัวจริงแล้ววัดล้านขวด วัดนี้โดยเฉพาะโบสถ์นี่อัศจรรย์อยู่ 2-3 อย่างโยมหนึ่งคือสร้างจากขวด เหล้าขวดเบียร์ขวดกระทิงแดง สองคือเป็นโบสถ์หมาอุดมีประตูทางเข้าทางเดียวโบสถ์หมาอุดในเรื่องหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็โบสถ์กลางน้ำสีมากลางน้ำนะแล้วก็ ตั้งอยู่กลางสระน้ำที่มีพญานาครักษาอยู่ ส่วนสิ่งอื่นๆก็น่าอัศจรรย์หมดไปเข้าห้องน้ำห้องส้วม ขวดทั้งหมดนะ เงียบสงบอยู่ในตัวเมือง วัดล้านขวด เนี่ยดูร่องรอยน้ำท่วมใหญ่เมื่อคราวที่แล้วสักเดือนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เหลือแต่น้ำไปหมดแล้ว ฝนตก3 วัน 3 คืนน้ำมาจากพนมดงรักท่วมหมดตรงนี้ แต่ท่วมเร็วมาเร็วไปเร็ว อีสานก็น้ำท่วมเป็นเหมือนกันนะโยมนะอย่านึกว่าไม่ท่วมนะ <laughs> แต่ไม่เหมือนกรุงเทพเรา